สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูนิตยาก็กลับมาพบกับเด็กๆในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องไตรสิกขา เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่เราจะเรียนในวันนี้ นั่นก็คือ ไตรสิกขา ซึ่งจะประกอบด้วยสามส่วน นั่นก็คือ ศีล สมาธิ และปัญญาค่ะ ก่อนอื่นเรามาทราบความหมายของคำว่าไตรสิกขาก่อนนะคะ ไตรสิกขาหมายถึง หลักปฏิบัติเพื่ออบรมกาย วาจา จิตใจ และปัญญาให้พัฒนายิ่งขึ้นไป ซึ่งไตรสิกขาก็เป็นหลักปฏิบัติที่จะส่งผลให้เกิดความเรียบร้อยทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจค่ะ ซึ่งจะมีด้วยกันสามประการนะคะ หนึ่ง ศีล หรืออธิศีลสิกขา คือการฝึกฝนอบรมตนเอง เพื่อให้มีความประพฤติทางกาย และวาจาที่เรียบร้อย เช่น การถือศีลห้า สอง สมาธิ หรืออธิจิตตสิกขา คือการฝึกฝนอบรมจิต เพื่อให้เกิดสมาธิ จิตที่มีสมาธิจะสามารถทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จลุล่วง เกิดความสงบสุข สามารถจดจำสิ่งต่างๆได้ดี สาม ปัญญา หรืออธิปัญญาสิกขา คือการฝึกฝนอบรมปัญญา เพื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจในสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง เด็กๆก็ได้ทราบความหมายของไตรสิกขากันไปแล้วนะคะ และไตรสิกขาก็ประกอบด้วยสามประการ นั่นก็คือ ศีล สมาธิ และปัญญา คราวนี้เราจะมาทบทวนความเข้าใจด้วยการทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า และ สี่สิบหก นะคะ ซึ่งในหน้า สี่สิบสี่ ข้อหนึ่งใหญ่ ก็จะให้เด็กๆวิเคราะห์สถานการณ์ที่กำหนดให้ แล้วตอบคำถาม หนึ่งจุดหนึ่ง การุณพูดกับเพื่อนด้วยถ้อยคำสุภาพ ส่วนเขมิกามักจะพูดจายุยงให้เพื่อนแตกความสามัคคี จากข้อความนี้เด็กๆก็จะได้ตอบคำถามสองข้อนะคะ ข้อหนึ่ง บุคคลใด ปฏิบัติตนตามหลักศีล เด็กๆตอบได้ไหมคะ ใครเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือการุณนั่นเอง สอง การปฏิบัติดังกล่าวส่งผลอย่างไร เป็นยังไงคะ เมื่อการุณปฏิบัติตามหลักศีลด้วยการพูดจาถ้อยคำสุภาพ เพื่อนๆก็จะชอบพูดคุยกับการุณใช่ไหมคะ อ่ะ ส่วนข้อ หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสาม ให้เด็กๆทำเองนะคะ ส่วนข้อสองใหญ่ในหน้า สี่สิบห้า ให้นักเรียนสรุปความรู้เกี่ยวกับไตรสิกขาลงในแผนภาพความคิด เด็กๆก็จะเห็นนะคะ ว่าไตรสิกขามีสามประการ มีอะไรบ้าง เด็กๆก็เติมลงในช่องว่างให้ครบทั้งสามประการนะคะ และก็ข้างล่างก็ให้สรุปเกี่ยวกับไตรสิกขานะคะ ตัวอย่างเช่นไตรสิกขาเป็นหลักธรรมในการพัฒนาตน ทางกายวาจาและใจ เพื่อให้เกิดสมาธิและปัญญา เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ส่วนข้อสามใหญ่ในหน้า สี่สิบหก นะคะ ก็ให้นักเรียนเสนอแนวทางการปฏิบัติตนตามหลักไตรสิกขา โดยบันทึกข้อมูลลงในตารางและตอบคำถาม ตามหลักสามข้อเลยนะคะ ศีล เด็กๆมีแนวทางปฏิบัติตนยังไง สมาธิและปัญญา บอกแนวทางปฏิบัติตน แล้วก็ผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัตินะคะ คุณครูก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆทุกคนจะตั้งใจทำงานนะคะ แล้วเจอกันชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ